สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สารมวยไทย
เวทีมวยชั่วคราวตลาดบ้านหนองไหลนะพรุ่งนี้มะรืนนี้วันที่สิบก็โรงเรียนบ้านดอนตะลีตาลสุมนะคะวันที่สิบมีนา
อ่าต่อกันเลยนะครับแปดเก้าสิบนะครับต่อกันเลยครับ
ยกที่สองอ่ะ สามยกเท่านั้น
เอายกสองครับแหมทำได้ต้องทำนะครับ ใหม่เจอใหม่ครับ ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปเอามัดไป แหม เอา เป็นเกมนอกกับในครับ แต่เปลี่ยนมาแล้วของผู้ชี้ขาดครับ เอามืด ทำได้ทำครับเอาแข้งมาหมัดขึ้นหมัดไป หมัดเอา แลกกันไปเลยครับหมัดมาเสียบยัด ศอก เอาหัวซุกหัวซุนแล้วเอาพอๆกันแล้ว อย่าต่อเพลินนะสมาชิก ระมัดระวังด้วยหมัดมา เอายั่วยั่วไหม หมัด หมัด คืนไหมเอา แทงไป เอา กัด กัดฟันแล้วกัดฟันสู้แล้ว แทงก้นไปทีนึง โอ้ต้องบอกว่าพอๆกันเลยครับคู่นี้อ้าวเสียหลัก เอา หมัด หมัดหมัดเอาเสียบเอา นี่ตั้งกระแพงหัก นี่ ไม่แน่ไม่แน่เอาลุกช้า ว่าต่อว่าต่อ
อ่าผู้ใหญ่ออสผู้ใหญ่ออสขอบคุณด้วยนะครับ
คู่ที่ เก้า หยกเพชรศิษย์ปาแหวง ชัยยา ฟาร์มโคเหลืองอุบลน้ำเงิน เยียนมาละคองทำหน้าที่บนเวที ยกสุดท้ายค่ะ
ยกสามยกสุดท้ายครับ ทำได้ต้องทำครับ โอ้เจอก้านคอไปแล้วครับไม่ยังเฉยครับ เอาบัตร สองโอ้โหเกือบไปแล้วเอาเมา เอาเรียบร้อยครับ
โอ
จบยก้สามเลยครับแม่มัวแต่เพลินครับโดนก้านคอครับ
การคอตามด้วยหมัดนะครับจบเลยครับ
เอาพี่น้องอย่ามานั่งตรงบันไดหมอเด้อ